ມື້ນີ້ລ້ຽງຂະໜົມ ລ້ຽງຂະໜົມ ວ່າຊິຊື້ບິກຊື້ປຶ້ມໃຫ້ກະບໍ່ມີຊ້ຳພີ່ນ້ອງ ບິກແມ່ລາວເບິດພໍດີເນາະ ປຶ້ມເບິດ ປຶ້ມເບິດ. ດຽວຄັນໄດ້ມີໂອກາດເຂົ້າມາຈັ່ງຊິມາ ພາເດັກນ້ອຍເຂົ້າມາຊື້ໃໝ່.
ຂອບໃຈເດີ ບ່າວແສງຄົນຫຼໍ່.
ເອີ ອ່ະ ອີກ ເປ້ແລ້ວນະມື້ນີ້ນະ.
ຂອບໃຈເດີບ່າວແສງຄົນຫຼໍ່.
ໂອ້ ກະຢ່າແຫຼະ. ເອົາ ເອົາ ເອົາໂລດ.
ມັນຂາດອີກສອງໃບນີ້ ເອົາມາ.
ບໍ່ ຂາດແຄນຫຍັງນີ້ ໝົດກະທົງແລ້ວນີ້ ນີ້ ນີ້ ມີແຕ່ຫຳ ເຫຼືອແຕ່ຫຳ ເຫຼືອແຕ່ຫຳເລີຍເນາະ. ໃສ່ບາດເນາະ ເອົາຫຍັງເນາະບັດນີ້ເນາະ ເບິດເລີຍ.
ເອົາເງິນແລກມາເລີຍ.
ພໍ່ໃສ່ຈະໄປເອົາຫຍັງ?
ເອົາເປັບຊີ.
ຊື້ເປັບຊີ.
ເອີ.
ໃຊ້ເງິນ
ເດ້
ເຂົາທອນມາໃຫ້ເລີຍ. ໃຊ້ເປັບຊີ.
ເປັບຊີຢູ່ຫາເຂົາ
ລືມ.
ເອີ.
ຈະແມ່ນງາມ. ໂອ້ ໃສ່ໄປຊື້ເປັບຊີ ເພິ່ນວ່າໄປເອົາເງິນໃຫ້ເຂົາ ແລ້ວເຂົາທອນໃຫ້ ແລ້ວກໍມາ. ຈະແມ່ນບັກຫຼາດລູກບ່າວນ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ.
ຖ້າກ່ອນ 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 ຖ້າກ່ອນ. ເຈົ້າກໍຮຽນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຮຽນ. ໃຜຮຽນ? ໝໍນັ້ນບໍ່?
ໝໍນັ້ນ.
ເອີ. ຢູ່ບ້ານຕ່າງລ່າງພີ່ນ້ອງ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະມື້ສັນວັນດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະ ຄຳແสງຖືກຫວຍ ຖືກຫວຍລາວເນາະ ຖືກຫວຍລາວ ຖືກເລກຫັ້ນແຫຼະ ເລກງູໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະປະມານ ຊື້ປະມານ 40 ພັນເນາະ ປະມານ 60-70 ບາດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກະເລີຍພາເດັກນ້ອຍມາ ພາເດັກນ້ອຍມາຮ້ານ ພາເດັກນ້ອຍມາຮ້ານ. ໄດ້ແລ້ວບໍ່ເປັບຊີຮະ? ຊື້ເປັບຊີແລ້ວກໍແລກເງິນ ເອົາເງິນເມືອ ແລ້ວກໍເມືອ. ເອີ ມາຊື້ເປັບຊີ ເອົາແຕ່ເງິນທອນເມືອ. ໄດ້ເລີຍ. ເອີ ໂອນຮຽບຮ້ອຍເລີຍ ໄດ້ເງິນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຖືກເລກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ ຖືກນຳແມ່ນີ້ແຫຼະ ລາວຈົດໃຫ້ມື້ວານນີ້ເນາະ ລາວກົດໃຫ້ມື້ວານນີ້ກໍໄດ້ ຖືກປະມານ 60 ກວ່າບາດ 70 ບາດເນາະ ເປັນເງິນບາດກໍປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເງິນຊື້ກໍຕົກເປັນເງິນບາດກໍປະມານໄດ້ປະມານ 4,000 ກວ່າບາດພີ່ນ້ອງ. ເປັນເງິນກີບເຮົາກໍປະມານ 2 ລ້ານ 2 ລ້ານ 8 ເນາະ 2 ລ້ານ 8 ກໍໄດ້ຮັບເງິນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍພາເດັກນ້ອຍມາ ມາເບິ່ງນຳຮ້ານ ມາຊື້ຂະໜົມ ຂະໜົມອົມໃຫ້ຜູ້ລະກ້ອນພໍ. <laughs> ເປາະໄປໃສ? ຕີໄກ່.
ไก่แล้วไปซื้อยาไก่อยู่
ซื้อยาไก่ที่
เฮ็ดอิหยังอันนี้
เฮ็ดหน้าใส่
เฮ็ดงาน
ใส่ในอันนี้บ่ใส่ในหน้าในอันนี้บ่
เออนี่แหละใส่หน้าตัวงัวมันจะดำ
ใส่ใส่ อันนี้ใส่ใหญ่หัวโป่งเอาให้เบิ่งกันที่ ปวดใส่มาไม่อ้ายเบิ่งแน่
เฮ็ดใส่จับปลา
นี่น่าใส่บ่เนี่ยอยู่ว่า
โอ้ยตายครบ
ปอถูกมาพี่เบิ่งฮะ
เอามา
เอาล่ะจับมือ
เจ้า
เห็นแล้ว
เจ้าแนมกล่องเลยเด้อ
ร้านข้างแรกนะแต่ว่า
ครั้งแรกวะนี่
ข้างแรก
เฮียนมาใช้จังสานเป็น
เฮ็ดไป
เฮียนเอาบ่เบิ่งนำเข้าบ่เขาสอนบ่
เบิ่งดึงเฮ็ด
แต่ว่ามันแบบโป่งใหญ่ๆข้างนั้น
ตก
ขนาดอีกุ้งก็ยังบ่หลอดเด้อนี่
กุ้งบ่รอด
คันนี้เข้ามาแถวนี้เด้อนี่
เออมีแต่ทั้งนั้นแหละมันสิรอดนะ
เออ
รอดมันก็อยู่ในหน้าตอนคือเก่า
แถวนี้มันก็บ่มานะมันมามันก็ลงมาผี
บ่มามันค่า
เออ
คือเก่า
อันนั้น
อยู่จะออกไปเดี๋ยวก็อยู่หน้าตอนบ่เข้ามาวิทย์ง่าก็ออกบ่ได้คือเก่า
ใส่นั่นได้เอาตัวนี้ เอาตัวนี้บ่ซุบเข้าไปในนี่มันก็เข้านี้เนาะ
เออ เออ เออ
ซุปแล้วก็เฮ็ดง่าใส่หม้องอันนั้นเด้จะดุม
เฮ็ดนี่
เอาง่าเข้าไป ปลามันสิเข้าไปกิน
ใช่เนาะเขินเนาะ
อืม ใส่
อ๋อ
บ่แม่นมันก็ปาดพี่แต่บ้านนี่บ่
ปาดใส่ง่า
ปาดใส่ง่า
มันแหน่มองมองมองเออมองด้านอีกที
บองปุงนี่ เออใส่ซองบอนเนาะ อันนี้ก็มีผ้าอีกมีง่าแล้วก็ปาดเจาะที่นี่อีก
เออค่ะ
มองเดียวแหน่ง่ามองเดียว
แล้วก็เจาะที่นี่เนาะ
จอนี้ เอาง่าใส่ตัวนี้
บอนได้บอนให้ป้าเขา
นี่แหละมองนี่แหละมองขีดไปนี่เออ
บอนที่เจาะเนาะใส่ตัวนี้
เออโจห้าก็ใส่หม้องน้ำเด้ปากน้ำ
เออ
ใส่พี่น้องเอิ้นใส่
คือเฮ็ดนะมาอันนี้ก็ซื้อก็ถือโลดจ้า
พันบ่
ซื้อพันตั้งแต่วัน
จ้า
อังคารพุ่นได้ไหม
พันมาจังได
พันอังคารแล้วก็ซื้อวันพุธซื้อวันพุธมันบ่ออก
โอ้
พันมาจังได
มือมาแหละผู้ใดซื้อผู้ใด
เออ
คือว่าพันแม่นแต่พันมาจังได
พันงูแหละพันเห็นงูโลดแหละ
อื
โอ้
ม
โอ้
อันนี้ซื้อมาเด้
พันเห็นงูพันเห็นงูใหญ่อยู่แหละก็เลยว่าซื้องูใหญ่งูน้อยเลยซื้อรัดไว้อย่าว่าไปออกงูน้อยนะ พันเห็นงูใหญ่
โอ้คิด
แล้วก็ซื้อ
ว่า Khamseng ซื้อเด้อค่ะ ก็ย่าได้ทุนไว้แต่20,000ก็ได้ว่า ก็ยังบ่ได้สวดก็ซื้อก่อนนี่เด้
เจ้าก็ซื้อ ได้
บ่ได้ 20,000มาได้20อันนั้นหั่นนี่ลูกสาวหยอมาซื้อบัดนี้พันเดียว
20,000 เนาะ
สามารถซื้อพันเดียวก็ได้ว่า
สาวพอเดือดแต่ซื้อนั่นแหละซื้อหลายก็เบิดหลาย
บ่โทษดอก เดี๋ยวสิปันให้ก็ได้ปันให้เพิ่นพันหนึ่งก็ถืออยู่19แม่
เออ มาซื้อคำๆแล้วก็เลยปั้นให้เลย1,000บ่ส่งให้ซ้ำบ่ส่งให้แม่ซ้ำ
บ่ส่งให้ก็ได้ว่า อืมก็ได้ปันให้ซะอันเพราะว่าได้ซื้อ20,000
แม่แล้วก็ถูกเนาะพี่น้องถูก19,000ว่าซั่นซะเอ้า
กระเป๋าก็ไปได้200,000
โอ้ได้เงินอันถูกเลขเนาะไปแต่เช้า
เออ
เออ
โทรมาอยู่ เห็นอยู่ อันเพิ่นไปตีไก่ ซื้อหยัง
บ่มีแน่เด้อ
ใช้บ่มีหอดเฮือน
นะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาเด็กน้อยมาซื้อเอาขนมข้าวต้มเนาะ ซื้อ มีปึ้มบ่
เขียนบ่
ปึ้มเขียนมีอยู่บ่ บ่มีซ้ำ อยู่บ้านนี่บ่มีบ่ อยู่เฮือนไผมี รัด
มันเป็นหมอเฮีย
อยู่หน้าคามพุ้น มันสิบ่ได้ข้ามไปเต้ เพิ่นสิข้ามไปพุ้น ว่าสิมาซื้อเอาปึ้ม
เออ แบบ
ปึ้มบิ๊กเนาะ ปึ้มเขียน ปึ้มซอนี่แหละ ปึ้มบิ๊กนี่แหละ ไปเอาให้เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเขาเฮียน ซื้อไว้ให้เขา อีกประมาณเดือนหน้า อีกเดือนสองเดือนเขาก็เปิดเทอมเฮียนแล้วพี่น้อง ก็เลยว่าสิมาซื้อ
ซื้อมาอย่ามาซื้อเอาเด้อ
มีแต่บิ๊ก
มันบ่ทันได้มาเฮียนเด้
มื้ออื่น มื้อนี้วันอีหยังวะ
จักสิได้เข้ามาหรือบ่ มื้อจักหน่อยก็ออกเมือเลย ออกเมือ
สิเมือแล้วบ่
เมือเซเลย แม่น
วันจันทร์แก้มเอาอยู่
<laughs>
วันจันทร์ซื้ออีก
แต่ไปเลือกขนมไป เขา เออ บ่ได้เอิ้นสายป่านมาวะ เดี๋ยวซื้อไปให้สายป่านก็ได้พี่น้อง
จะบ่ซื้อนะ เหมือนชาเขียวบ่
หึ
จะบ่ซื้อบ่
คือว่า ซื้อไปให้ไผ ซื้อไปให้ไผ ไผสิกินชาเขียว
เดี๋ยวละ
เอ้ย ลาดบ่
เราบ่กินบ่
จักแล้ว เดี๋ยวโทรถามก่อน มา มา นัดมา มาเลือกขนมนี่ เร็วๆ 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 เลือกแล้วก็ถือไว้ว่ามันราคาประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวสิให้เลือกผู้ละประมาณนี่แหละ 10-20 พัน มื้อนี้เลี้ยงขนม เลี้ยงขนม ว่าสิซื้อบิ๊กซื้อปึ้มให้ก็บ่มีซ้ำพี่น้อง บิ๊กแม่ลาวเบิดพอดีเนาะ ปึ้มเบิด
เพิ่นมาเฮียน
ปึ้มเบิด เดี๋ยวคันใดมีโอกาสเข้ามาจังสิมา พาเด็กน้อยเข้ามาซื้อใหม่ เอาเลือก เลือก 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 เลือกแล้วถือไว้ก่อน ผู้ใดราคาน้อยก็ให้เอาใหม่ เลือกแล้วบ่ ใช้ของเจ้า ลูกชายบ่าวน้อยนี่ แต่ในอัน ในตะเวน เอา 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 เอา
แต่ผู้นี้สิเอาเมียเด้อ บอกนำเด้อ
เอาคนละสองถุงเอาโลด เอาคนละสองอย่าง
ผู้นี้สิเอาเมียเด้อ ผู้เสื้อแดงหั่น
เสื้อแดงบ่
เออ นี่สิเอาเมีย
เออ บ่ยากดอก พ่อเพิ่นแต่งให้ดอก
คนละสองถุงบ่
บ่าวน้อยเนาะ บ่าวน้อยแต่งให้อยู่ดอกเพิ่น
เอาเมียเด้อ สาว
ถุงอะไรเนี่ย
ราคาเหลือ 15
กดไปเลย สองถุงเลยสู
ດວງດີ
ຂອງຂ້ອຍ 25 ເດີ.
ເອີ ເອົາ ເລືອກ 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 ພີ່ມາຢືນຢູ່ພີ້ ດຽວເບິ່ງກ່ອນວ່າມັນຖືກເທົ່າໃດ.
25 ເປັນ 50 ແລ້ວ. 35 100,000 ອະ. ໝໍນີ້ເທົ່າໃດ?
ເງິນເຂົາບໍ່ພໍແທ້ໆໂລດ. ໄປຢືນ ຢືນ ຢືນ ຢືນເດີ. ເອົາໃຫ້ແມ່ລາວໄລ່ ໃຫ້ແມ່ລາວໄລ່ເບິ່ງ. ຄົນລະ 15 ເບິດນີ້ບໍ່?
ອັນລະ 15 ອັນນີ້
ອັນລະ 15 ສາມ ຄົນລະ 30 ເບິດເລີຍບໍ່?
ສາມຄົນ ຄົນລະ 25.
ຜູ້ນີ້ ສາມຄົນນີ້ 75 ພວກນັ້ນສອງຄົນ ຄົນລະ 30 ກະ 60 ສອງຫົກ 12 135,000 ບໍ່? 135,000 ບໍ່? 135,000 ເນາະ. ເອົາ ໄລ່ເບິ່ງໃໝ່ ໄລ່ເບິ່ງໃໝ່.
25 3 ຄົນ
75
75 ກັບ 60 135,000.
135,000 135,000 ພີ່ນ້ອງ ເບິດນີ້ເນາະ. ດຽວຄຳແສງຊິເລືອກ ເອົາເມືອໃຫ້ນ້ອງສາຍປານ ເອົາເມືອໃຫ້ສາຍປານພີ່ນ້ອງ ເອົາເມືອໃຫ້ຫຼານກ່ອນ. ເບິ່ງເງິນກໍຊິໄດ້ຕິດແມ່ລາວໄວ້ເດ້ນີ້ ມານີ້ ເງິນໂຕນີ້ເຫຼືອເທົ່າໃດ?
ເຫຼືອ 4,000.
ກັບສີ່ນີ້ 40 ປາຍພັນເນາະ. ໂຕນີ້ຈ່າຍແລ້ວເນາະ. ບໍ່ພໍກໍຈັ່ງເອົາມາໃຫ້ລາວໃໝ່. 135,000 ເນາະ. ໂອ້ ພໍຢູ່ເດ້ນີ້ 135,000. ເອີ ດີ ດີງາມ.
ມາແລ້ວບໍ່?
135,000 ພີ່ນ້ອງ. ດຽວເລືອກໃຫ້ສາຍປານກ່ອນ. ສາຍປານເອົາຫຍັງນໍ?
ໂອ້ຍ ເຮັດແລ້ວ.
ໂອ້ ພາໄປ ພາສາຍປານມາດີກວ່າ. ພາຫຼານມາຊື້ກິນດີກວ່າ ໄປ. ໄປອອກ ເອົາໄປນີ້ເດີ.
ຖືເປັບຊີ
ຖືເປັບຊີແດ່ ຖືເປັບຊີແດ່. ນີ້
ປັນຄິວເລີຍ
<laughs> ມັນມານ ມັນມານ.
ປັນຄິວເລີຍ ໃສ່ເລີຍ.
ຂ້ອຍອັນມັກແນວນັ້ນແຫຼະ ມັກຊື້ ຄັນພັນແລ້ວຊື້ງວດນີ້ ມັນບໍ່ມັກອອກງວດນີ້ໂລດ ມັນມັກງວດໜ້າງວດຮື ປະມານສອງງວດ ງວດທີສອງ ງວດທີສາມໄປ ມັນຈັ່ງໄດ້ອອກ. ນຳງວດສອງງວດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ເອີ ຍິ້ມເປີຍໆເນາະ ຂອບໃຈແດ່ຕິ.
ໃຈເດີ.
ເອີ ນີ້
ໃຈເດີ.
ไปเอาสายป่านมาก่อน พู้น เปาะกำลังข้ามมาแต่ฝั่งนั้นเนาะ เพิ่นพาไก่เพิ่นไปชน ทีมงานไก่ชน ไก่ชนรถซิ่ง ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปหาสายป่าน สายป่านอยู่เฮือนแต่ว่า อยากซื้อไปให้หลานพี่น้อง ย่านเจ้าในหลานบ่ถืกใจหลาน จักหลานมักอีหยัง เดี๋ยวไปหาแล้วก็พาสายป่านมาซื้อขนม ไป
จั่งใดเกาะ
ฮักส่ำแผ่นดิน ส่ำเทิงฟ้า
ส่ำเทิงฟ้า ส่ำแผ่นดิน นอนนำข่อยบ่มื้อแลง นอนข่อยบ่
นี่ ส่ำลูกกับแม่มันยังคือ พี่น้องเอ้ย คันแนวนี้อันคือนี่ลูกกับแม่
คือกันเด้อนี่
ขาใหญ่คือกันเนาะ
โตคือกันเด้อ
เอาบ่สาวหลัดเป็นแม่ เอาบ่ เอาเนาะ โอ้ย
อันนั้นก็ข่อยนอนมื้อแลงเนาะ จักหน่อยเนาะ
Khamseng ไปอันเลี้ยงขนมอันเด็กน้อยอยู่ฮ้านบางยานั่น สาวหลัดเพิ่นนอนเนาะ อันนั้น
หนาว
<laughs> อิหยังเกาะ
ล้างถ้วย
บ่
สายป่านนอน
สายป่าน
สายป่านนอน
สาวหลัด สายป่านนอนเนาะ
ตื่นมาบ่เห็นไผ
ตื่นมาบ่เห็นไผ
ย่างเข้าไป
อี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  เอิ้นไห้ จะไห้บ่บางยา
บ่เห็นแม่
ไห้เฮ็ดหยัง อย่าเฮ็ด
ไห้บ่เห็นแม่
ไห้บ่เห็นแม่ แม่จะไปไส
บ่จัก
บ่จัก แม่ก็จักไปไสเนาะ ตื่นมาบ่เห็นแม่
ไปเก็บบักหอย ไปไห้ไปเห็นสาวหลัด
เออ ข่อยกำลังเห็นสายป่านเป็นป่าน
เห็นแต่สาวหลัดหั้นแหละ
เห็นแต่สาวหลัด
สาวหลัดอยู่ เอาบ่ เออ
เอาบ่เงิน เอาบ่เงินบ่าวถืกเลขนี่ เอาเจ้าอันนั้นก่อน เจ้าเอิ้นอ้ายคนหล่อก่อน บ่าวแสงคนหล่อสิ
บ่าวแสงคนหล่อ
เจ้าบอก
เออ อ่ะ นี่
ขอบใจ
เออ เว้าอีก เว้าอีก
ขอบใจ
บ่ เอิ้นอ้าย บ่าวคนหล่ออีก เอิ้นอีก เห็นปะ บ่าวแสงคนหล่อ
บ่าวแสงคนหล่อ
ขอบใจเด้อบ่าวแสงคนหล่อ
ขอบใจ
เด้
อบ่าวแสงคนหล่อ
เออ เอา ให้อีกนี่ เอา
ให้อันนั้นดิฮะ
เออ เอาตัวนี้ ตัวนี้ เอาตัวนี้ เออ เอา
อันนั่งหน่อย มานี่ เอาเงิน
เอาละ
เจ๊อยู่มา
ใจ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ จะซื้อหยังเกาะ
ไปเลย
ซื้อทิพย์
ไปเลย
ขอบใจเด้อบ่าวแสงคนหล่อ ว่าไว้ พอไหม
ขอบใจเด้อบ่าวแสงคนหล่อ
เออ อ่ะ
อีกเช้า
เป้แล้วนะมื้อนี้นะ
ขอบใจเด้อบ่าวแสงคนหล่อ
โอ้ กะยาแหละ อ่ะ อ่ะ เอาโลด
มันขาดอีกสองใบนี่เอามา
บ่ขาดแคลนยังนี่มุดกระทงเลยนี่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 
เออ เอามา โอนมา
นี่นี่นี่มีแต่หำเลือแต่หำ เลือแต่หำเลยเนาะ ใส่ปานเนาะเอายังเนาะวันนี้เนาะเบิดเลย
บานหัว
เงินถือเลขพี่น้องเอ้ยเงินถือเลขก็เอาให้ เอามาให้หลาน จะหักเบาแซงอยู่บ่ หักแห้งบ่
บ่ฮักเลย
หัก
เบาแซงกับสาวรัดจะหักไผกว่า
หักว่าแช
เออ
เอาไปยืนน้ำบาแสงสันจะไหมไปยืนน้ำบาแสง
นี่ร้านคอยเห็นบ่ร้านคอยเห็นบ่ จะถือไว้เด้อเอาไปให้แม่เอาไว้เด้อ
ให้แม่ว่านไหวให้เด้อ
แม่วันไว้เด้อเอาไว้ซื้อนม ยินบ่
เลย
เอ้
ไปสนุมปีหน้าในเขาโรงเรียนนี่บ่
ย
เลย
เออเขาปหนึ่งเนาะ นี่
บัดเลยเบาเบาสิมาลินน้ำไม้เด้อบัดเลยเบาเบาสิเมื่อเด้อ
เลย
เบาสิมาลินน้ำไม้ เออ
ขนมมาขาย
มาตอนแรกนะมามือแรกนั้นเพิ่นน่ะ จื้อได้นี่บ่าวคำแสง
จะได้แต่ว่าความแสงสาระ
สาวรัดเพิ่นบ่จื้อเพิ่นน่ะ บ่เห็นดนเนาะ
สงสัยสาระจะใส่แขว
ด้านนั้นเด้ ด้านนั้นได้บ่จื้อ
ตอนนั้นก็ว่าจื้อ
เออ ตอนนั้นบ่จื้อตอนนั้นสาวรัดเนาะเพิ่นจื้อแต่บ่าวแสงคนรอ
ดอแห้งว่าบ่แสงบ่
ไปพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคลิปที่ว่าดวงดีนะพี่น้องโชคดีดวงดีเนาะ ก็ไป ถือเงินเลขอะไรเนาะพี่น้องตามคลิปเนาะตามคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เลย
เอาให้แม่วันเมียนให้เด้อ ไปซื้อขนมจะขอนำแม่วันเด้อ
ซื้อขนม เลี้ยงน้องๆน้องๆเนาะหลานๆน้องๆหลานๆว่าสิซื้อปึ้มให้ก็อยู่ในบ้านต่างๆนี่ห่านมีแต่ห่านขายขนมห่านปึ้มเขาปึ้มเบิดเนาะ เนาะร้านเนาะ ที่จริงอะมันมีอยู่ปึ้ม
มีแต่อยู่นะคาม
มื้อหน้าก็มาใหม่
แต่ว่าเขา อันนั้น
มันบ่ทันเปิดเรียนเด้
มันเบิด เบิดเขาบ่ได้เอามาเขาบ่ทันเอามาเนาะก็เลยว่า
เออบัดมาบัดจังแวะมา
บัดมีโอกาสมาบัดหน้าจังสิซื้อ อันซื้อปึ้มซื้อบิ๊กเนาะแจกให้เด็กน้อยนักเรียนเขาอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง
อย่าลืมไปเปิดเด้อ
เปิดคือหยัง
ยางลบเด
ยางลบ
อื้ม
เปิด
แบบ
เปิด
ยามเฮาผิดเฮาก็ลบ
สมมุติเราเขียนบิ๊กเด้
โอ้ยรุ่น
เออเขียนมิก
เออก็หั้นแหละ
เขียนบิ๊กก็ลบได้โอ้ต้องเป็นหนามขาวๆบ่
เออรุ่นคอยหันบ่ได้ใส่ดัดเอ้ยใส่น้ำได้
แปเปิด
ปุ่มจุดขาด มันผิดเด้มันผิดหลายเถื่อ
บ่หันเออรุ่นคอยหัน
ใส่น้ำได้แล้ว
บ่มีแปเปิดเลยรุ่นเรียนมอฮะ
เออหม้อประถม
บ่ทันแต่ว่ามาเรียนอันนี้หันใส่บิ๊กลึบได้ มาเรียนอยู่วิชาชีพนะคำแสงใส่บิ๊ก
เออ
เขียนแล้วก็เอาอันนั้นลึบได้เอากดมันลึบได้เนาะเป็นบิ๊ก
กดมัน มีกดมันดึงไหลเดบิก ของคอยดุนน้ำได้อย่างเดียว
โอเคพี่น้องก็
เออ แตะแล้วก็ลึบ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 
ขอบใจเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอบใจอ้ายทั้งฝั่งไทยเนาะเพิ่น
โอ้ยถึงร้านก่อน
ส่งเงินมาให้ซื้อนมเนาะมื้อวานนี้เนาะซื้อนมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็
ไอ้สเลย
ให้ซื้อเลขก็เลยถูกซ้ำพี่น้องย้อนได้เงินย้อนอ้ายเพิ่นแล้วมาซื้อเนาะก็มาเนาะพี่น้องเนาะ
มาน ได้ 4,300 เนาะ
ได้ 4,000 กว่า 4,000 กว่าบาทเนาะพี่น้องเป็นเงินเนาะถือหวยพี่น้องโอ้ดีใจหลายพี่น้องพอดีได้ค่ากับข้าวค่าน้ำมัน
อืม
ค่าขนมน้องรัดอีก
สิไปปวดแขวแม่งนี่เป็นซ้ำดินี่มันสิสอดเลย บ่พอสำนี่
เดี๋ยวขอยเอาออกให้เองมา
มันก็แคโบแต่ว่าทางหน้า
ฮะ เออขอสิทุบออกให้มันจังบ่ได้เสียเงินทอน
มันสิโป่งใช่ จะไปโอ้จะไปเฮ็ดวิเนี่ยหัน
ขอสิทุบออกให้นี่บ่ได้จังไปใส่มันจังบ่เสียรายต่อเนาะ
พอดี พอดีเลยนี่มันแขวอะไรบ่มี
เนาะ เนาะปานเนาะให้บ่าวทุบเขียวสลัดออกบ่เออมา
กัดได้
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบายสบายดีบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายเด้อพี่
เอ
ย
อ
น้อง